สวัสดีครับ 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 วันนี้ ผมจะพามาดู เถาวัลย์ทะลุไม้นะครับ หรือเขาเรียกชื่อหนึ่งว่าไม้ทะลุไม้นะครับ ไม่รู้ไม้อะไรครับล้ม คือต้นยอครับ ยอป่า ท่านได้รู้จัก เถาวัลย์ชนิดนี้บ้างครับ เมม ให้ผมหน่อยนะครับ ผมไม่รู้จัก นี่ครับ ต้นยอกลืน อ๋อไม่ใช่เถาวัลย์ นี่คือต้นใบไม้นะครับต้นไม้ผมนึกว่าเถาวัลย์ตอนแรก อ๋อ ตายแล้ว นี่ครับ คือลำต้นของต้นไม้นะครับ นี่คือต้นยอ นี่ไม่แน่ใจว่า ต้น ดูกูหรือว่าลางสาดนะครับ ป่านะครับลองเอง ผมนึกว่าเถาวัลย์ครับตอนแรกที่ไหนได้เป็นต้นไม้ ออกมาช่วงนี้ นี่ผมมาตัด ต้นยอต้นต้นนี้ถึงเห็นนะครับรอยแผล ผมมาตัด เอาไปทำไม้เท้า ก็เลยเห็น อืมอืม อ๋อ เฮ้ย อ๋อ มันไม่ใช่เด็ก อะไรเนี่ยผมงง <laughs> โทษทีโทษที นี่คืออ่านะครับช่วยดูให้ผมหน่อย นี่คือ ต้นเดียวกันนะครับ ต้นเดียวกันนะครับสองต้นนั้นนะ สองต้นนี้ มา เข้านี่นะครับ มาเข้านี่นะครับ แล้วก็ออกมานี่นะครับ ดูนะครับ เฮ้ย ผมงงครับ <laughs> เอ้า อะไรวะ เถาวัลย์เฉย อ้าว เป็นไปได้ไง นี่นะครับแฝดกันนะนี่คือใบ คือใบใบเล็ก นี่สองต้นนี้ นี่ ออกมาคู่กันนะครับ อ้าว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เรามา ขอ พากลับบ้านครับ ตอนนี้ยังไม่มีเวลาครับ รอให้เวลา แป๊บนึง นี่ก็เถาวัลย์นะครับ อ๋อผมงงครับงงครับ หรือว่าอะไรยังไง หรือว่าไอ้ต้นนี้คือ เถาวัลย์ ต้นนี้คือต้นไม้ ดูนะครับนี่กิ่งนี้นะครับ นี่กิ่งนี้ นี่ เข้ามานี่ ออกมานี่ แล้วก็ไปนู่นเลยครับ ก็ไม่ถูก โอเคครับวันนี้ก็ ถึงจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เจอบ่อยนะครับ ไม่ไม่ได้เจอบ่อยนะครับบังเอิญตลอดครับที่ได้เจอนะ วันก่อนนี่ตัดเอาไปทำไม้เท้าไปเจอที่บ้านที่ว่าตัดแล้วเรียบร้อยแล้ว สรุปไปเจอที่บ้านสรุปต้นนั้นเขาก็ รับไปแล้ว นี่ก็มาตัดไม้นี่ครับ เจออีก ต้นยอเหมือนกันครับ ยอป่า กล้องไม่โฟครับ กล้องไม่โฟกัสเลย ก็ ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณที่รับชมมากๆครับ แนะนำชี้แนะได้ครับ ก็วันนี้ก็ ขอสวัสดีครับผม